เคยได้ยินมาว่าน้ำปลาตราสามกระต่ายเนี่ยอร่อยจนถึงขั้นแบบทานเปล่าๆได้ คุณอาเคยได้ยินไหม
เคยคือหลาย
จริงไหมคะ
ตัว product ที่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นน้ำปลาเนี่ยทุกยี่ห้อเนี่ยมีรสชาติมีเอกลักษณ์มีความแตกต่างกัน
อืม อืม
ครับทีนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนชอบแล้วหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวแต่ละคนที่ใช้ว่าเขาชอบแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับของเราบอกว่าเรากลมกล่อมเค็มอมหวานแต่บางคนบอกไม่ชอบเค็มอมหวานอยากได้เค็มๆอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่าเราก็ไม่ตอบโจทย์เขาอย่างเงี้ยครับ
อา อา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Dezpax Commerce Packaging นะคะ อยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ น้อง AE ลูกหมิวนะคะ กับ Energy ใหม่วันนี้มากับรายการใหม่ Behind the Packaging นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาไกลกันถึงจังหวัดตราดเลย แน่นอนว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราอยู่กันที่รถขนส่งของน้ำปลาแท้ตราสามกระต่ายนะคะ วันนี้ทางแบรนด์ใจดีมากจะเปิดโรงงานให้เราได้ชมว่ากระบวนการผลิตใด ๆ แล้วก็การแพ็คสินค้าลงไปบนกล่องนี้มีความยากง่ายยังไงนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะอันนี้ตอนนี้เราอยู่กับพี่อาร์มนะคะ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
เป็นผู้บริหารของเราในตอนนี้แล้วก็เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่อาร์มซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่อาร์มใจดีมากๆเลยเดี๋ยวจะพาเราเดินดูโรงงานทั้งหมดเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตให้พี่อาร์มเล่าประวัติของตัว แบรนด์น้ำปลาตราสามกระต่ายสักนิดหนึ่งว่ามีความเป็นมาเริ่มต้นมาอย่างไงคะตอนนี้
ก็จริงๆแล้วแบรนด์น้ำปลาสามกระต่ายจุดเริ่มต้นเลยครับมันเกิดที่อ่าวใหญ่เกาะกูดจังหวัดตราดเนาะเดิมเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยตัว
อ๋อ
ครอบครัวครับเดิมก็คือเป็นคนเกาะกูดอยู่แล้วเป็นชาวประมง
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็จับปลากระตักเนาะปลาที่จะทำน้ำปลาเนี่ยปลาทำประมงทั่วไปเลยก็จับมาแล้วก็ขายส่งเข้าโรงงานน้ำปลาขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ก็เริ่มทางคุณปู่เนี่ยก็เลยเริ่มคิดว่าแล้วถ้าเราลองมาทดลองหมักปลาเองเพื่อคล้ายๆว่าจริงๆมันคือเป็นแนวคิดในการกระจายความเสี่ยงแหละว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ซื้อเราหรือว่ามันเกิดเหตุลมพายุพัดมาอะไรมาเขามาซื้อปลาไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราทดลองเอาวัตถุดิบที่เรามีเนี่ยตัวปลาตัวอาหารทะเลที่เรามีเนี่ยครับมา
อ๋อ
หมักมาทดลองทำน้ำปลาเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ก็คือเป็นแนวคิดแบบถนอมอาหารแล้วก็ต่อยอดด้วยความที่พี่อาร์มเป็นคน Gen รุ่นใหม่แล้วตอนนี้มองถึงแบรนด์ของน้ำปลาตราสามกระต่ายยังไงบ้างคะว่าปัจจุบันอยากจะผลักดันไปในแนวทางยังไงให้มันอยู่กับ กลุ่มตลาดน้ำปลาตอนนี้อยากจะมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆยังไงอยากจะชูโรงตรงไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วของเราอะครับจุดเรียกว่าจุดแตกต่างอันหนึ่งเลยก็คือว่าเป็นเรื่องรสชาติเรื่องคุณภาพเนาะ
อืม
อันนี้คือจาก feedback ของลูกค้าแล้วก็ตัวแฟนคลับที่ ที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยบอกมาว่าเออหนึ่งคือเรื่องรสชาติเนาะมันมีความเค็มกลมกล่อมเรียกว่าหลายคนก็จะชอบว่าเออมันเค็มแล้วก็มีรสชาติหวานปลาย
ค่ะ อืม
อีกจุดหนึ่งคือกลิ่นหอมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็จะบอกว่าเออกลิ่นมันให้รสชาติที่ หอมกลมกล่อมให้กลิ่นที่ดีกว่าแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนเรื่องว่า ทิศทางในการทำธุรกิจ เนี่ยมันก็ เราก็อยากนำเสนอคล้ายๆเป็นของดีจังหวัดแล้วก็มีความเป็น
อืม
local มีความ เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจในคุณภาพอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
เรียกว่าเรายกเรื่องคุณภาพรสชาติต่างๆมาในรูปแบบของของดีจังหวัด
ใช่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่เดินทางมาที่จังหวัดตราดคือเห็น branding ของน้ำปลาตราสามกระต่ายแทบจะทุกที่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในโรงงานเนี่ยเราเริ่มต้นมายังไงนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ด้านหน้าห้องผสมน้ำปลาแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัววัตถุดิบในส่วนผสมยังไงบ้างเห็นพี่อาร์มทิ้งท้ายไว้เมื่อช่วงต้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำปลาแท้ก็จะมีรสชาติของมันเฉพาะเนาะตัวน้ำปลาตราสามกระต่ายเองก็เช่นกันนะคะทางแบรนด์เนี่ยใช้เป็น ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็คือตัวน้ำปลาเนาะน้ำปลาเนี่ยเราก็ ใช้เป็นปลากระตัก
ใช้เป็นปลากระตัก100%เลยเหรอ
ใช่ครับคือคำว่าปลากระตักมันเป็นวงที่ใหญ่เนาะแล้วก็จะมีสปีชีส์ย่อยข้างในแต่หลักๆในที่ใช้คือเป็นปลากระตัก
อืม อ๋อ
ด้วยความที่ตัวปลากระตักเองอะครับในพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยมันหาได้ง่ายมีเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ
จากประสบการณ์จากโน้ตฮาวที่ทำมาก็คือว่าไอตัวน้ำปลาชนิดเนี่ยมันเหมาะในการทำน้ำปลา แบบไทยๆใช้คำนี้แล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
ได้กลิ่นรสที่ดีสีสวยอะไรเงี้ยครับเป็นปลากระตัก
อ๋อ
ส่วนวัตถุดิบอื่นๆก็คือเป็นน้ำตาลน้ำเกลือที่ใช้ในการ ปรุงรสในการเพิ่มความหวานลดความเค็มอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นไอโอดีนตัวน้ำปลาเนี่ยต้องมีการเสริมไอโอดีนสำหรับที่ขายในประเทศไทยอย่างเงี้ยครับซึ่งหลังจากที่
อืม อ๋อ
เราผสมแล้วเนี่ยก่อนที่จะขึ้นถังขึ้นบ่อเก็บเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการกรองก่อน
อา
รอบหนึ่งกรองโดยเรียกว่าก็ใช้ไส้กรองที่
อืม
0.01 ไมครอนอย่างเงี้ยครับ
เล็กมากแทบจะแบบโมเลกุลผ่านยากเลย
อ่าใช่ ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่ากรองขึ้นกรองก่อนขึ้นไปเก็บ แล้วตอนหลังจากที่จะเอาไปใช้เนี่ยเราก็ผ่านการกรองอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนที่จะบรรจุอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเรียกได้ว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วหลังจากที่เอาไปเก็บแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือเห็นว่ามีการเดินท่อไปยังจุดบรรจุลงขวดเหรอคะ
ครับ ใช่ก็คือหลังจากเนี้ยมันจะใช้การขนส่งผ่านท่อหมดเลยมันเป็นของเหลวแล้วมันก็เดินผ่านท่อเข้าไปที่เครื่องบรรจุที่สายบรรจุได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อา อืมซึ่งเดี๋ยวพี่อาร์มจะพาไปดูว่ามันเดินท่อไปยังไงแล้วก็ลงขวดยังไงอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะโอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนการบรรจุลงขวดกันเลย
ครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
โอเคอันนี้สอบถามพี่อาร์มนิดนึงค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ย กำลังผลิตของทางแบรนด์น้ำปลาตราสามกระต่ายบรรจุลงขวดเนี่ยประมาณกี่ขวดคะต่อวัน
ก็ถ้าเป็นขวดใหญ่มาตรฐาน 700 ml เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ขวดต่อวัน
อา
ครับ
โอเคแล้วใช้กำลังคนเยอะมากน้อยแค่ไหน
คนที่ใช้ในเรียกได้ว่าถ้ามีกำลังคนเต็มที่ในการ บรรจุ packing ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ประมาณนะครับเฉพาะในรายบรรจุเนี่ย
อืม
ประมาณ 8-9 คน
อ๋อต่อวัน
ครับ ใช่ครับ
เลย แล้วเหมียวเห็นข้างกล่องมีแบบเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าจริงๆแล้วอะตัวน้ำปลาสามกระต่ายของเราเนี่ยครับ
ก็เห็น
ร้อยละ 90ยอดขาย 90%เนี่ยส่งออกหมดเลยส่งกัมพูชาหมดเลย
โอ้ อ๋อก็มีกัมพูชาแล้วก็มีประเทศอื่นๆด้วยไหม
ครับ ก็ มีกัมพูชาแล้วก็มีไปเวียดนามบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เลยพยายามแบบ มีหลากหลายภาษาอยู่บนกล่อง
ใช่ครับด้วยความที่หนึ่งคือลูกค้าหลักเป็นกัมพูชาแหละก็มีกัมพูชาเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือว่า มีภาษาจีนบ้างเพราะว่า ตัวกัมพูชาเองบางคนก็ยังใช้ภาษาจีนอยู่ ใช่ครับ
อ๋อเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมข้างกล่องมีภาษาจีนด้วยตอนแรกก็เข้าใจว่าแบบเอ๊ะตลาดหลักของทางน้ำปลาเป็นจีนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกำลังผลิตกันอยู่เลยด้านในใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมกันหน่อยนะคะไปค่ะ
ใช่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 ครับ ใช่ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เห็นว่าทางสามกระต่ายเองก็หันมาสนใจเรื่องของ environment ตัว packaging ที่รักโลกมากขึ้นเห็นว่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ก็คือจริงๆเนี่ยเราพยายามเรียกว่าพยายามพัฒนาพยายามเปลี่ยนหลายๆอย่างเนาะถ้าคิดลำดับง่ายๆอย่างแรกในตัวกล่องเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยไอตัวฉลากข้างหน้าเดิมอ่ะมันจะเป็นเรียกว่าเป็นฉลากกระดาษ
อืม อืม ค่ะ
ปริ้นออกมาเป็นใบๆเราต้องมาแปะบนกล่องอีก
อา อาเสียเรื่อง
อ่า
manpower อะไรไปอีก
ใช่ manpower ด้วยเรื่องต้นทุนด้วยเรื่องเวลาด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเราพอเราเริ่มกลับมาทำงานที่บ้านเราก็เลยเริ่มเปลี่ยนใหม่เอ๊ะงั้นขอเป็นพิมพ์ไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมาแยกชิ้นไม่ต้องมาปะแล้ว
อา
หนึ่งคือมันเรื่อง manpower เรื่องเวลาเร็วกว่าต้นทุนลดลงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ โอเค
ต่อมาก็คือเรื่องตัวไส้กล่องเนี่ย
ค่ะ
ไส้กล่องเนี่ยในมือผมก็คือเป็นไส้กล่องจากทางของ
อืม
Dezpax เนาะจริงๆแล้วเรามองว่าตัวไส้กล่องมันอยู่ด้านในอะครับ
ค่ะ
เราก็เลือกใช้ waste ได้
อืม
มันไม่ได้โชว์หน้าตาของ product ขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเลือกอังก็เลือกใช้กระดาษ waste ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็มี waste ก็เอา waste มาทำได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อาซึ่งมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
คือสามารถที่จะช่วยเรื่อง cost ไปได้ด้วยเยอะเลย
ใช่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 ครับ
อืมให้พี่อาร์มพูดถึง Dezpax นิดหนึ่งค่ะว่า ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยพี่อาร์มมีผลิตตัวกล่องน้ำปลาตราสามกระต่ายกับทาง Dezpax เนาะตรงเนี้ยทาง Dezpax เองเนี่ยได้เข้ามาช่วย support อะไรทำให้แบบทางน้ำปลาตราสามกระต่ายได้ทุ่นแรงหรือว่าอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็หนึ่งคือ ผมใช้วิธีคิดในการมองซัพพลายเออร์หลายๆเจ้าและทุกๆเจ้าเลยหนึ่งคือผมให้เรื่อง cost เป็นหลักเนาะ
อืม
แล้วก็เรื่องคุณภาพซึ่งของ Dezpax อะครับ
ค่ะ
ตัว cost เนี่ยแข่งขันได้
ค่ะ
สองคือเรื่องคุณภาพ
อืม
ก่อนหน้านี้โรงกล่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยกล่องตัวเนี้ยเป็น product หลักที่ผมผลิตเนาะ
ค่ะ
เวลาพอตั้งรวมกันเยอะๆเนี่ยมันจะมีปัญหามันจะเอียงมันจะโย้ด้วยความที่คุณภาพกล่องผม
อืม
ไม่แน่ใจว่าเรื่องความแข็งแรงหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็จะมีปัญหาบ้างแต่พอเปลี่ยนมาใช้ของ Dezpax เนี่ยหนึ่งคือคุณภาพได้มันมีความ stable มีความมั่นคงในการตั้งกองเรียงสินค้าเนี่ยมันก็ดูมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะลดโอกาสความเสียหายน้อยลงครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามได้ที่
ค่ะ
Facebook น้ำปลาแท้ตราสามกระต่ายได้เลยนะครับหรือว่าท่านสะดวกในกรุงเทพนะครับจริงๆแล้วเรามีขายใน Gourmet Market นะครับของเดอะมอลล์ทุกสาขาเลยนะครับสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์มมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำปลา แล้วยังใจดีเปิดไลน์ผลิตให้เราดูตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ทาง Dezpax ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู packaging ของแบรนด์ไหนอีกนะคะ รอติดตามชมได้เลยนะคะ วันนี้อย่าลืม Dezpax Commerce Packaging นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ